กราบสวัสดีนะครับ ผมธนสิทธิ์ผู้ขาวนะครับ งาน ไอ ที สสจ.ลพบุรีนะครับ วันนี้ก็คือผมจะในคลิปนี้ผมจะมาพูดถึงตัว Narai Health Information Exchange ของจังหวัดลพบุรีนะครับ ที่ที่ทางทีมงานได้ออกแบบระบบขึ้นมาร่วมกับทางเขตสุขภาพที่สี่นะครับ พัฒนาระบบแลกเปลี่ยนข้อมูลสุขภาพของสถานพยาบาลภายในภายในจังหวัดนะครับ ในส่วนของตัว Narai Health Information Exchange ตัวนี้นะครับ ก็เป็นนโยบายของท่านนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดลพบุรี ที่ท่านได้ดำริว่าอยากจะให้เราทำตัวแลกเปลี่ยนข้อมูลภายในจังหวัดเพื่อตอบโจทย์นะครับ ตัวนโยบาย One Province One Hospital นะครับ ซึ่งจริงแล้วถูกสั่งการมาตั้งแต่ปีงบประมาณ ปีงบประมาณที่แล้วนะครับ คราวนี้เรามา implement ร่วมกับเขตก็เลยทำให้ตัวระบบเนี่ยเสร็จได้รวดเร็วขึ้นนะครับ ตอนนี้ที่จังหวัดลพบุรีเองก็สามารถแลกเปลี่ยนข้อมูลระหว่างโรงพยาบาลนะครับ แล้วก็สถานพยาบาลได้หมดแล้ว โดยโดยลพบุรีเนี่ยโรงพยาบาลเนี่ยนะครับเชื่อมต่อ เอ พี ไอ ไปในทุกโรงพยาบาลแล้ว สิบเอ็ด แห่งนะครับ ส่วนรพสตเนี่ยเราใช้ Data Center นะครับ เดี๋ยวรายละเอียดของตัว Narai Health Information Exchange ผมขอเรียกเป็น Narai HIE แล้วกันนะครับ มีรูปแบบการทำงานยังไงนะครับ ตัว Narai HIE นะครับ เราจะทำงานในรูปแบบของ Decentralized เราจะไม่นำข้อมูลมากองรวมนะครับ ก็คือเป็นลักษณะที่ว่าตัวฐานข้อมูลจะกระจายอยู่ในโรงพยาบาลนะครับ เราจะเชื่อมต่อตรงกับฐานข้อมูลโรงพยาบาลเลย แล้วก็การทำงานจะทำงานบนตัว N Protocol นะครับ คราวนี้ตัว N Protocol เนี่ยก็ย่อมาจาก Narai Protocol นะครับ ถามว่ามันทำงานยังไง วิธีการทำงานของ N Protocol คือเป็นรูปแบบการแลกเปลี่ยนข้อมูลสุขภาพนะครับ โดยตรงจากฐานข้อมูลโรงพยาบาล ทำงานแบบ Decentralized แล้วก็มีหลักการทำงานโดยการสร้างนะครับ Virtual โอ พี ดี ขึ้นมาเพื่อขอข้อมูลจากโรงพยาบาลปลายทาง แลกเปลี่ยนข้อมูลกันด้วย เอ พี ไอ นะครับ นั่นก็หมายความว่าหากโรงพยาบาลจะพัฒนาตัว เอ พี ไอ ขึ้นมาเองก็สามารถที่จะนำมาเชื่อมต่อกับตัวระบบ Narai HIE ได้ การแลกเปลี่ยนข้อมูลนะครับ เราอ้างอิงมาตรฐาน สี่สิบสาม แฟ้มของกระทรวงสาธารณสุข แต่ว่าใน สี่สิบสาม แฟ้มของกระทรวงเนี้ยยังจะมีตัวบางไอเทมนะครับที่มันขาดหายไปยกตัวอย่างเช่น ยาใน สี่สิบสาม แฟ้มจะไม่มีวิธีกินนะครับ แล้วก็ lab จะไม่มีตัวค่า standard value นะครับ ก็คือตรงนี้เราก็จะเพิ่มเข้ามาเพื่อจริงๆแล้วโดยโดยโดยหลักการนะครับ ในหลักการคิดเนี่ยก็คือเราออกแบบมาให้ทำยังไงก็ได้ ที่แพทย์สามารถมองเห็นข้อมูลของคนไข้แล้วสามารถตัดสินใจให้การรักษาพยาบาลได้ โดยโดยโดยคอนเซปต์ แนวคิดของ ตัว Narai HIE ก็ประมาณนี้นะครับ คือให้แพทย์เห็นแล้วสามารถตัดสินใจให้การรักษาได้เลย สุดท้ายนะครับก็คือในตัวระบบตัว N Protocol ตัวนี้ก็สามารถรองรับการขยายโหนดได้ไม่จำกัดนะครับ นั่นหมายความว่าถ้าเกิดโรงพยาบาลไหนต้องการที่จะนำตัว N Protocol ไปใช้งานไปติดตั้ง ก็สามารถไปติดตั้งได้เลยนะครับ แล้วก็ปลั๊กระบบเชื่อมโยงข้อมูลแลกเปลี่ยนข้อมูลกันในโครงข่ายของตัว Narai Protocol นี้ใช้งานร่วมกันดูข้อมูลร่วมกันได้ทันทีนะครับผม รูปแบบการทำงานนะครับคอนเซปต์ก็คือ เวลาที่แพทย์โรงพยาบาล A เนี่ย <coughs> ต้องการข้อมูลของนายกที่โรงพยาบาล B นะครับ ก็จะร้องขอข้อมูลนะครับ ผ่านตัว N Protocol มานะครับ ซึ่งในการทำงานเนี่ย ระบบของ N-Secure เนี่ยนะครับ จะเป็นตัวระบบความปลอดภัยนะครับที่ ทำให้แฮกเกอร์ไม่สามารถเข้ามาเจาะระบบได้โดยง่ายนะครับ ซึ่งเดิมเนี่ยตอนที่เราออกแบบระบบกันครั้งแรกครับ ก็คือมองว่าเออในในช่วงนโยบายเร่งๆ เราจะทำยังไงมันถึงจะเร็วนะครับ เราก็บอกว่าเออถ้าไม่คิดอะไรมากเลยนะครับ ก็ให้โรงพยาบาลเปิดพอร์ตแล้ว แล้วอีกโรงพยาบาลหนึ่งก็ยิงเข้าไปล้วงข้อมูลตรงๆเลยได้ไหมนะครับ ซึ่งจริงๆวิธีการแบบนี้เร็วนะครับ แล้วก็ทำได้จริงแล้วก็ทำได้เลย แต่ปัญหาก็คือว่า ถ้าเกิดสมมุติเราไม่ไม่ทำระบบความปลอดภัยให้มันปลอดภัยนะครับแฮกเกอร์ก็สามารถที่จะมาแฮกข้อมูลโรงพยาบาลได้เช่นกันนะครับ เหมือนอย่างที่เราเห็นตามข่าวนะครับ หรือว่าโรงพยาบาลบอกว่าจะเปิดเว็บไซต์ให้ให้ให้แพทย์นะครับ เข้าไปเปิดเว็บไซต์แต่ละโรงพยาบาลดูข้อมูล อย่างนั้นก็ได้ก็สะดวกดี แต่ปัญหาก็คือว่าถ้าเขียนโปรแกรมหรือว่าเขียนเว็บไซต์ไม่ ไม่รัดกุมนะครับ ก็จะโดนโดนโดนเจาะเข้าไปได้อีกแหละครับ ผ่านพวกอ่า injection ต่างๆนะครับ คราวนี้นะครับเราก็เลยออกแบบตัว N-Secure ขึ้นมานะครับ ตัว N-Secure ก็ย่อมาจาก Narai Secure นั่นแหละครับ เป็นรูปแบบการทำงานที่ล้อมาจาก ระบบ สาม ดี Security นะครับ ถามว่า สาม ดี Security คืออะไร สาม ดี Security เนี่ยจะเป็นตัวระบบความปลอดภัยที่ใช้นะครับในตัวบัตรเครดิตของ Master กับ Visa นะครับ ถ้าเกิดว่า เราเคยได้ยิน สาม ดี Security นะครับ มันก็จะเป็น Verify by Visa กับ Master Card Secure นะครับ รูปแบบการทำงานที่เรียกว่า สาม ดี Security ก็คือมันจะทำงานแบบ ทรี ดี ก็คือว่า three dimension นะครับ ก็คือจะมีจะมีจะมีเขาเรียกอะไรนะ จะมี จะมีอยู่สามอยู่สาม node เข้ามาเกี่ยวข้องนะครับ การแลกเปลี่ยนข้อมูลไม่ได้ทำแบบที่ว่ามีผู้ร้องขอนะครับ แล้วก็มีฝั่งปลายทางที่ให้ข้อมูล แต่ว่ามันจะมีคนกลางเข้ามาเกี่ยวข้องที่คอยควบคุมระบบความปลอดภัยนะครับ ซึ่งตรงนี้เราก็ใช้ Cloud Centra ก็คือ Cloud เขตนะครับ เข้ามาบริหารจัดการในเรื่องของเรื่องของความปลอดภัย หลักการทำงานจะเป็นแบบนี้นะครับ ตัวผู้ป่วยนะครับจะ consent นะครับจะ consent มาที่ที่แพทย์ของโรงพยาบาล A ซึ่งเบื้องต้นเนี่ยที่ออกแบบกันไว้ก็คือผู้ป่วยจะต้องเสียบบัตรประชาชนนะครับ ผู้ป่วยจะต้องเสียบบัตรประชาชน เมื่อผู้ป่วยเสียบบัตรประชาชนก็จะถือว่าเป็นการ consent per visit นะฮะ อันนี้อันนี้เอาเคลียร์เรื่องของการ consent ก่อนนะครับว่าถ้าเกิดสมมุติว่าเรากำลังซีเรียสเรื่องของ พี ดี พี เอ อยู่ ปกติแล้วเนี่ยถ้าเกิดสมมุติคนไข้นะครับให้เราเซ็นใบ consent ใบ consent นั้นนะครับตามกฎหมาย พี ดี พี เอ เนี่ยก็คือเจ้าของข้อมูลมีสิทธิ์ที่จะร้องขอนะครับให้ดูนะครับแก้ไขยกเลิกนะครับหรือว่าหรือว่าไม่ให้ดูได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดเราเซ็น consent เนี่ยมันไม่ใช่เซ็นทีเดียวจบ คนไข้สามารถที่จะไม่ยินยอมในครั้งต่อไปก็ได้ ก็เลยออกแบบมาว่าถ้าสมมุติว่าถ้าคนไข้ไม่ยินยอมให้ดูข้อมูล ก็คือคนไข้ไม่ต้องให้บัตรประชาชนแพทย์มา เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะดูข้อมูลไม่ได้ อันนี้คือหลักการที่ผมบอกว่าเป็นการ consent per visit นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็คือเมื่อคนไข้นะครับ ยินยอมแล้วเอาบัตรประชาชนให้กับแพทย์แล้วนะครับ แพทย์ก็นำบัตรประชาชนนะครับ มาดูข้อมูลได้ คราวนี้ในการดูข้อมูลนะครับ ก็คือเบื้องต้นตัวแพทย์เองถ้าจะเข้าดูข้อมูล แพทย์ต้องได้รับการขึ้นทะเบียนกับทาง Cloud เขตก่อนนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยแพทย์ต้องขอลงทะเบียนกับ Cloud เขตต้องมีชื่ออยู่ใน Cloud เขตว่าได้รับได้รับอนุญาตให้สามารถใช้งานนะครับ ข้อมูลผ่านระบบ Narai HIE ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อแพทย์ได้รับการได้รับการลงทะเบียนบน Cloud เขตแล้วนะครับ แพทย์ก็จะต้องทำการขอ passcode นะครับ ก็คือรหัสผ่านนั่นแหละนะครับ ก็คือขอ passcode ไปยัง Cloud เขต เสร็จแล้วเนี่ยเมื่อได้ passcode มาแล้ว passcode นี้จะมีอายุใช้งาน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเท่านั้นนะครับ จะไม่มีรหัสผ่านที่ใช้ได้งานได้ไปตลอดตลอดตลอดไปไม่มีนะครับ ก็คือจะใช้งานครั้งหนึ่งก็คือยิงเข้าไปขอ passcode ใช้งานได้แค่ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ อันนี้คือระบบความปลอดภัยชั้นที่หนึ่งนะครับ คือรหัสผ่านแพทย์เนี่ยถ้าหลุดก็คือใช้งานได้แค่ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เสร็จแล้วนะครับ ข้อสอง เมื่อเสียบบัตรประชาชนไปนะครับ ก็คือแพทย์ก็จะขอข้อมูลผู้ป่วยนะครับ ไปที่ Cloud เขต เพราะฉะนั้นเนี่ยที่ Cloud เขตนะครับ จะมี แคส นะครับ จะมี แคส ไอ้คำว่า แคส เนี่ยก็คือว่าทุกโรงพยาบาลเนี่ยที่ มาเชื่อมต่อกับตัวระบบ Narai HIE หรือว่ามาเข้าร่วม Narai Protocol เนี่ยนะครับ สิ่งแรกเลยที่สถานพยาบาลจะต้องทำก็คือต้องส่ง last visit นะครับกับข้อมูลแพ้ยาไปเก็บรวบรวมไว้ที่ CloudCase ยกตัวอย่างเช่นสมมุตินะครับนายกเนี่ยไม่รู้แหละว่าเคยมากี่ครั้ง เพราะฉะนั้นเนี่ยการมาครั้งสุดท้ายเนี่ย CloudCase จะเก็บแค่ วิส last visit ของนายกว่ามา visit ครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่นะครับ เสร็จแล้วก็เก็บข้อมูลการแพ้ยาของนายกว่านายกเนี่ยมีการแพ้ยาอะไรบ้าง บน CloudCase จะเก็บข้อมูลเพียงเท่านี้นะครับ เป็นเหมือนสารบัญ ถ้าสมมุติว่าคนไข้เนี่ยไม่ถูกขึ้นทะเบียนที่ CloudCase แพทย์ก็จะไม่สามารถดูข้อมูลของคนคนนี้ได้เช่นกันนะครับ คราวนี้เมื่อแพทย์ขอข้อมูลนะครับ คนไข้ไปที่ CloudCase ตัว CloudCase นะครับ ก็จะ list สารบัญออกมา ไอ้คำว่าสารบัญเนี่ยก็คือไปดึงข้อมูลจาก แคส นะครับ ตัว แคส เนี่ยมันก็จะส่งมาบอกแพทย์เลยครับว่า คนไข้คนนี้ไป visit ที่ไหนมาบ้าง last visit คือเมื่อไหร่ และแต่ละสถานพยาบาลลงประวัติการแพ้ยาว่าอะไร ประมาณนี้นะครับ เสร็จแล้วเนี่ยพอแพทย์นะครับ เลือกได้แล้วว่าจะดูข้อมูลที่สถานพยาบาลไหนนะครับ เมื่อแพทย์เลือกเช่น ผมยกตัวอย่างที่ลพบุรีนะครับ สมมุติว่าโรงพยาบาล A เนี่ยคือโรงพยาบาลโรงพยาบาลพัฒนานิคม บอกว่าต้องการจะดูข้อมูลนายกที่โรงพยาบาลพระนารายณ์นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อคาวคาวเขตเนี่ย list ข้อมูลมาแล้ว อาจจะมีแบบว่าคนไข้อาจจะไปโรงพยาบาลชัยบาดาลโรงพยาบาลบ้านมีโรงพยาบาลอะไรก็ตามเยอะแยะไปหมดเลย แต่แพทย์บอกว่าต้องการดูข้อมูลของนายนายกที่โรงพยาบาลพระนารายณ์ เมื่อชี้นะครับว่าต้องการดูโรงพยาบาลข้อมูลนายกที่โรงพยาบาลพระนารายณ์ก็ยิงข้อมูลไปขอที่ CloudCase ครับว่า ผมต้องการดูข้อมูลของนายกที่โรงพยาบาลพระนารายณ์นะ เมื่อ CloudCase นะครับได้รับคำร้อง CloudCase จะส่ง ticket นะครับ ticket คือโทเค็นตัวหนึ่งนะครับที่เป็นตั๋วนะครับ ผมยกตัวอย่างแล้วกันว่ามันเป็นตั๋ว ก็คือ CloudCase จะส่งตั๋วมาใบหนึ่งนะครับ ซึ่งในนี้จะเขียนว่า Ticket ไอ ดี นะครับ พร้อมทั้ง Endpoint ครับว่าเส้นทางที่จะไปขอข้อมูลจากโรงพยาบาลพระนารายณ์เนี่ยไปยังไงนะครับ เมื่อระบบนะครับที่โรงพยาบาลของโรงพยาบาลของแพทย์นะครับ ซึ่งตรงนี้ผมยกตัวอย่างว่าเป็นโรงพยาบาลพัฒนานิคมเนาะ ได้รับ ticket กับ Endpoint แล้วนะครับ จากนั้นโรงพยาบาลพัฒนานิคมก็จะเอา ticket นะครับ ยิงไปตาม Endpoint นั้นไปที่โรงพยาบาลพระนารายณ์ไปขอข้อมูลของนายกตรงๆนะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับก็จะเป็นข้อสี่นะครับ จะเป็นข้อสี่ ทางทางทางโรงพยาบาลพระนารายณ์ยิง ticket นะครับ ไปขอข้อมูลที่โรงพยาบาลพระนารายณ์ เพราะฉะนั้นเนี่ยเซิร์ฟเวอร์โรงพยาบาลพระนารายณ์เมื่อได้รับ ticket นะครับ ก็จะทำงานตามข้อห้าครับ ก็คือยิง ticket ไปตรวจสอบที่ CloudCase ว่า ticket นี้ขอข้อมูลอะไรมานะครับ เสร็จแล้วเนี่ยถ้า ticket นี้มีข้อมูลนะครับ ได้รับการลงทะเบียนที่ CloudCase และยังไม่หมดอายุ Cloud เขตก็จะตอบข้อมูลกลับมาว่า ticket นี้ขอข้อมูลใครนะครับ ใครเป็นผู้ขอข้อมูล หลังจากนั้นเนี่ยโรงพยาบาลพระนารายณ์ก็เอามาตรวจสอบครับว่าทุกอย่างถูกต้องเรียบร้อย ก็จะเป็นไปตามข้อ เจ็ด ก็คือยิงข้อมูลกลับนะครับ ไปให้แพทย์ที่โรงพยาบาลพัฒนานิคม เพื่อดูประวัติข้อมูลจากโรงพยาบาลพระนารายณ์ได้โดยตรงนะครับ ทั้งหมดทั้งมวลที่เล่ามาเนี่ยครับ ตรงนี้คือ nSecure นะครับ เป็นระบบความปลอดภัย เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าสมมุติว่าจะเจาะข้อมูลมาเอาข้อมูลในในตัวฐานข้อมูลของโรงพยาบาลพระนารายณ์ก็ต้องมี ticket ก่อนนะครับ นั่นหมายความว่าก็ต้องไป hack ticket จาก Cloud เขตให้ได้ก่อนนะครับ ซึ่งมันมันมันค่อนข้างจะซับซ้อนหลายชั้นนิดนึง เพราะฉะนั้นเนี่ยเราค่อนข้างจะมั่นใจว่า ในตัวระบบที่จะแฮกข้อข้อมูลเข้ามาเนี่ย ถ้าไม่แฮกผ่านฐานข้อมูลตรงๆนะครับทำได้ยาก อันนี้กรณีที่ หนึ่ง กรณีที่สองนะครับ คือเซิร์ฟเวอร์โรงพยาบาลเนี่ย ทุกโรงพยาบาลคิดว่ามี firewall อยู่แล้ว ก็จะมี firewall อยู่แล้วชั้นหนึ่งใช่ไหมฮะ แล้วเราก็พยายามที่จะให้ใช้ตัว network ของ เอ็ม พี แอล เอส กระทรวง นั่นหมายความว่าถ้าสมมุติเราใช้ เอ็ม พี แอล เอส กระทรวงเนี่ย มันก็จะมี มันจะต้องผ่าน firewall กระทรวงอีกชั้นหนึ่ง เพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องของระบบความปลอดภัย firewall เนี่ยสองชั้นนะครับ ซึ่งตัว Cloud เขตเองเนี่ยก็คือใช้ Cloud ของ จี ดี ซี ซี ก็จะผ่าน firewall ของของทางอ่า จี ดี ซี ซี อยู่แล้วนะครับ ตรงนี้ก็คือเรื่องของความปลอดภัยก็ค่อนข้างที่จะโอเคนะครับ ตรงนี้ก็เป็นรูปแบบการทำงานนะครับ เป็นเป็นเขาเรียกอะไรนะครับ เป็น workflow ทั้งหมดนะครับ ที่ที่ตัวอ่า Narai Protocol นะครับทำงานนะครับผม คราวนี้เดี๋ยวผมจะลองจะลองให้ดูนะครับว่าเมื่อเรา implement แล้วนะครับ รูปแบบการทำงานเนี่ยบนบนเว็บเนี่ยนะครับ ตอนนี้ก็คือผมให้ทางน้องตั้มนะครับ ที่เป็น ไอ ที เขตนะครับ เขตสุขภาพที่ สี่ นะครับ ลอง implement ตัวระบบอ่า Narai Protocol ที่เป็นเว็บไซต์เป็น portal ขึ้นมานะครับ ว่าว่ามันจะสมมุติเราทำตัว N Protocol ตัว Narai HIE เสร็จแล้วเนี่ยจากที่ workflow เมื่อกี้นะครับ มันจะ implement ออกมาหน้าตาเป็นยังไงนะครับ ตัว portal นะครับ ก็คือรูปแบบการทำงานจะเป็นอย่างนี้นะครับ เริ่มต้นระบบมาแพทย์ต้องขอ passcode นะครับสำหรับเข้าใช้งานก่อนนะครับ passcode ก็ขอด้วยรหัสประชาชนนะครับ รหัสหน่วยบริการ แล้วก็อีเมลที่ขึ้นทะเบียนไว้นะครับ เมื่อเมื่อขอ passcode ถ้าข้อมูลถูกต้องนะครับ ตัว passcode เนี่ยจะส่งเข้าเมลนะครับ หรือ ไลน์ Notify นะครับ หรือ ไลน์ Notify เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อเราได้ passcode มาแล้วถามว่า passcode นี้เอามาทำอะไรได้บ้างนะครับ เพราะฉะนั้น passcode นี้นะครับ อย่างแรกนะครับ ที่แพทย์จะนำมาใช้นะครับ ก็คือเอามาลงทะเบียนบัตรประชาชนตัวเองก่อนนะครับ วิธีการวิธีการนำมาลงบัตรประชาชนของตัวเองนะครับ เครื่องคอมเครื่องนั้นต้องติดตั้งตัว โปรแกรมที่ชื่อว่า Narai Smart Card Reader ก่อนนะครับ ก็คือตัว Narai Smart Card Reader เนี่ยจะเป็นตัวโปรแกรมเอาไว้อ่านบัตรประชาชนเพื่อนะครับอ่านบัตรประชาชน Smart Card เพื่อนำมาใช้กับตัว Narai HIE นะครับ พอเสร็จแล้วเนี่ยพอติดตั้งโปรแกรมตัวนี้แล้วนะครับ วิธีการลงทะเบียนบัตรประชาชนของแพทย์ก็คือนำ passcode ที่ได้นะครับนำ passcode ที่ได้ มาระบุลงในช่องนะครับ แล้วเสร็จแล้วก็เสียบบัตรเสียบบัตรประชาชนไว้นะครับ แล้วก็คลิกลงทะเบียนตรงนี้นะครับ ถ้าไม่มีปัญหาอะไรก็ระบบก็จะมาบอกมาบอกว่าบัตรประชาชนลงทะเบียนเรียบร้อยแล้ว เมื่อแพทย์นะครับลงทะเบียนบัตรประชาชนแล้วนะครับ ก็สามารถที่จะเข้าไปใช้งานล็อกอินโดยบัตรประชาชนได้นะครับ เสียบบัตรประชาชนแล้วกดปุ่มนี้แล้วก็ล็อกอินเข้าระบบไปเลยนะครับ คราวนี้ในกรณีที่แพทย์นะครับ ไม่สะดวกนะครับ ไม่มีสมาร์ทการ์ดไม่มีเครื่องอ่านสมาร์ทการ์ดนะครับ แล้วก็ไม่ได้ใช้บัตรประชาชน เราก็สามารถเข้าระบบโดยใช้ passcode ได้ ซึ่งอย่าลืมนะครับว่า passcode นี้อาจจะมีอายุการใช้งาน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ คราวนี้วิธีการใช้งานนะครับ เราก็ นะครับระบุเลขประชาชนกับ passcode ที่ได้รับมานะครับ แล้วก็กดยืนยันไปนะครับ คราวนี้ตัวระบบนะครับ ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดก็จะล็อกอินเข้ามาในตัวระบบ Narai HIE นะครับ ซึ่ง ในในหน้างานจริงเนี่ยถ้าเกิดเป็นห้องตรวจนะครับ เวลาที่ผู้ป่วยมาแพทย์ต้องการจะดูประวัตินะครับ ผมแนะนำเลยนะว่าควรจะมีสองจอนะครับ จอหนึ่งก็เอาไว้คีย์โปรแกรมของโรงพยาบาล จอหนึ่งก็เอาไว้เปิดดูตัว ประวัติของ Narai HIE หรือหน้าจอนี้ถ้าเกิดไม่ได้ใช้ดูประวัติ ก็สามารถที่จะใช้ทำ telemed ได้นะครับ คราวนี้ผมผมยกตัวอย่างนะครับ เนื่องจากว่าระบบตอนนี้ผมไม่มีเครื่องอ่านบัตรนะครับ ถ้าประชาชนมาก็บอกคุยกับประชาชนนะครับ ว่าคุณหมออยากจะขอดูประวัติของคุณนะครับ จากโรงพยาบาล พระนารายณ์นิดนึงนะครับ คนไข้ยินยอมให้ดูประวัติจากโรงพยาบาลพระนารายณ์ไหมนะครับ หรือว่าคุณหมอขอดูประวัติการรักษาของผู้ป่วยจากที่อื่นหน่อย ผู้ป่วยต้องการให้คุณหมอดูประวัติไหม ถ้าต้องการกรุณาเสียบบัตรประชาชนที่เครื่องอ่านสมาร์ทการ์ดนะครับ พอผู้ป่วยเสียบปุ๊บเราก็คลิกอ่านบัตรประชาชนเลยนะครับ พอคลิกอ่านบัตรประชาชนนะครับ ตัวเลขประชาชนก็จะปรากฏขึ้นมาตรงนี้ แต่ผมขออนุญาตพิมพ์นะครับ ซึ่งจริงๆเนี่ยตอนนี้มันเป็นระบบทดสอบนะครับ ถ้า สมมุติว่าระบบเสร็จแล้วประกาศใช้แล้วนะครับ ก็จะเป็นการดูผ่านบัตรประชาชนเท่านั้นนะครับ คราวนี้นะครับเมื่อเรา คีย์เลขประชาอ่าอ่านให้ประชาขอขออนุญาตขอโทษครับพอเราให้คนไข้เสียบบัตรแล้วนะครับ เรากดอ่านบัตรปุ๊บเราก็จะได้ข้อมูลเลขประชาชนขึ้นมาอย่างนี้พร้อมประวัติรักษาพยาบาลแบบนี้นะครับ ซึ่งรักษาซึ่งประวัติรักษาพยาบาลเนี่ยนะครับ ตรงนี้จะดึงจาก ตัว Cloud เขตนะครับ Cloud ส่วนกลางนะครับ Cloud Center ซึ่งคนไข้คนนี้นะครับ มีประวัติการไปรับบริการที่โรงพยาบาลพระนารายณ์ท่าวุ้งแล้วก็รพสตเขาสมคร อย่างที่ผมพูดไปเมื่อต้นคลิปนะครับว่า ตัว Narai HIE เนี่ยนะครับ ก็คือของรพสตเนี่ยที่มองเห็นได้ของจังหวัดลพบุรีเนี่ยเราดึงจาก Data Center นะครับ เพราะว่าลพบุรีมี Data Center ที่เก็บฐานข้อมูล สี่สิบสาม แฟ้มไว้นะครับ เราก็สามารถดึงประวัติจากรพสตมาดูได้ ใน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 การ demo ชุดนี้นะครับ สมมุติผมจะ เปิด ดูข้อมูลผู้ป่วยคนนี้ของโรงพยาบาลพระนารายณ์นะครับอ้อลืมไป ถามว่าทำไมตอนที่เราดึงจาก Cloud เขตอ่ะเราไม่ดึงชื่อสกุลผู้ป่วยมาด้วยนะครับ ที่เราไม่ดึงชื่อสกุลผู้ป่วยมานะครับ เพราะว่าเราต้องการที่จะให้ดูชื่อสกุลผู้ป่วยจากสถานพยาบาลตรงๆนะครับ มันจะมีกรณีแบบนี้ครับว่าอาจจะมีการที่เราลงทะเบียนผู้ป่วยเนี่ยแล้วคีย์เลขประจำตัวประชาชนผิดนะครับ ถ้าเกิดสมมุติเราเปิดไปแล้ว พบว่าชื่อเนี่ยเป็นคนละชื่อนามสกุลคนละนามสกุลวันเกิดไม่ใช่อะไรเลยเนี่ยก็ให้รู้นะครับว่า สถานพยาบาลนั้นๆอาจจะลงข้อมูลผิดก็ช่วยติดต่อกลับไปที่สถานพยาบาลต้นทางนะครับ ที่เราดูข้อมูลนิดนึงว่าคุณลงข้อมูลผิดนะครับ อันนี้ผมยกตัวอย่างนะครับ ผมต้องการจะดูข้อมูลผู้ป่วยที่โรงพยาบาลพระนารายณ์นะครับ ผมก็คลิกดูรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ เมื่อคลิกดูรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ ข้อมูลที่ปรากฏต่อมาเนี่ยนะครับ จะเป็นข้อมูลที่ได้จากโรงพยาบาล โรงพยาบาลพระนารายณ์แล้วนะครับ นะครับตัวตัว N ตัว N protocol นะครับ ตัว N protocol ก็จะยิงข้อมูลไปขอข้อมูลที่โรงพยาบาลพระนารายณ์นะครับ ซึ่ง คนไข้นะครับก็จะชื่อนี้นะครับ เกิดวันนี้อายุเท่านี้ ตรวจสอบความถูกต้องและถูกคนนะครับ คนไข้ เอช เอ็น นี้ที่โรงพยาบาลพระนารายณ์นะครับ ถูกคน เมื่อตรวจสอบพบแล้วว่าถูกคนนะครับ เราก็จะเห็น visit ครับว่าคนไข้ไป visit อยู่สองครั้งนะครับ ก็คือวันที่สามพฤศจิกากับวันที่สิบสองพฤศจิกา ถ้าเราต้องการจะดู visit ไหนนะครับ เราก็กดแสดงรายละเอียดอีกครั้งหนึ่ง ตัว ตัวระบบนะครับ ก็จะยิงนะครับ ยิงไปขอข้อมูลนะครับ ยิงไปขอข้อมูลที่โรงพยาบาลพระนารายณ์อีกครั้งหนึ่ง แต่จะดึงข้อมูลมาเฉพาะ visit ในวันนั้นนะครับ เราก็จะเห็นนะครับ อาการสำคัญนะครับ หัตถการนะครับ และก็ lab นะครับ ซึ่ง lab นี้ก็จะมีค่าตัว normal value ให้ด้วยนะครับ นะครับ อย่างที่ผมพูดไปข้างต้น นะครับ เดี๋ยวลองท่าวุ้งนะครับ อันนี้คือนะครับ ประวัติจากโรงพยาบาลท่าวุ้งนะครับ นะครับ ตัวยาก็จะมีวิธีกินนะครับ วิธีกินมาให้ จากเดิม จากเดิมเรามีปัญหาว่า ใน สี่สิบสาม แฟ้มเนี่ยไม่มีวิธีกินนะครับ เดี๋ยวลองดูนะครับ ลองดูที่เขาสมอคอนที่ใช้ สี่สิบสาม แฟ้มนะครับ โอ้ต้องขอโทษนะครับ พอดีที่นี่ไม่มียานะครับ ก็คือถ้าเป็นรพสตเนี่ยของที่ลพบุรีเก็บเป็น สี่สิบสาม แฟ้ม ยาจะไม่มีวิธีรับประทานนะครับแลบก็จะเป็นรหัสอะไรก็ไม่รู้อะไรก็เป็นชื่อแปลกๆ เพราะมันเป็นชื่อมาตรฐานครับ มันไม่ใช่ชื่อที่แพทย์ดูแล้วเข้าใจ ก็เลยเดี๋ยวตรงนั้นนะเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะต้องวางแผนปรับระบบกันอีกทีสำหรับรพสตนะครับ สำหรับในตัวการ demo ระบบ Narai HIE นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ตั้งใจที่จะแบบว่า อัดรายละเอียดอธิบายรายละเอียดทั้งหมดของตัว Narai HIE แล้วก็พยายามจะอธิบายให้ให้ให้ท่านผู้บริหารหรือว่าผู้ที่รับฟังเข้าใจนะครับ ถ้าเกิดมีข้อสงสัยหรือ หรือว่าจะซักถามอะไรยังไงก็สามารถติดต่อมาที่ผมได้นะครับ ธนสิทธิ์ภูขาวนะครับ ไอ ที สสจ.ลพบุรีนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ขออนุญาตจบเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ